รถคว่ำ
รถคว่ำ
ใส่ใส่น็อตอยู่
โอ้พี่ใส่น็อต
ค่ะ แล้วช่วงอันเนี้ย
ตอนนี้ใส่เหล็กที่ไหน
ใส่เหล็กตรง แล้วก็เปลี่ยนข้อเข่า
อ๋อตอนนี้ปวดตรงไหนพี่
เนี่ยตรงเนี้ยปวด
อาจารย์เอาพี่หน่อยพี่ดูอยู่ใช่ไหมโอเค
ได้ชื่อหมวย
ชื่อหมวย
หมวยเล็ก
โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลงโซเชียลไปวิทยาทานนะ
ได้ค่ะ
ทีนี้มันเป็นอะไรอ่ะพี่มันปวดตรงไหนมันไปโดนอะไรมา
ทีแรกรถคว่ำค่ะ
รถคว่ำรถเราขับรถเหรอพี่หมวย
เขานั่งนั่งเป็นผู้โดยสารมาอย่างเงี้ยแล้วรถคว่ำ
อ๋อ
แล้วแบบว่า
คือเรานั่งนั่งเป็นผู้โดยสาร
ค่ะ
แล้วรถมันคว่ำ
ค่ะ
แล้วพี่หมวยเป็นโดนตรงไหน
โดนตรงข้างหลังเนี่ยกระดูกนี่ต้องใส่น็อตนะคะ
ใส่น็อตใช่ไหมใส่เหล็กใช่ปะ
ค่ะ จ้ะใส่น็อตเฉย
เอาใส่น็อตแล้วตรงตรงไหนอีกพี่
ๆแล้วไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนแต่เข่าเปลี่ยนข้อเข่าค่ะ
เข่า เปลี่ยนเข่าเลยเหรอเปลี่ยนข้อเข่า
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้พี่หมวยปวดตรงไหน
ว่าปวดขาแล้วก็ปวดช่วงเนี้ยค่ะ
เนี่ย ก่อนที่ผมจะทำพิธีนะปวดตรงไหน
จ้ะ ปวดตรงนี้
ปวดตรงตรงไหนนะชี้จุดหน่อย
เนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ
ไหล่
ค่ะ
ไหล่ซ้ายตรงไหนอีก
แล้วก็ปวดขา
ปวดขาขาขวา
ค่ะ
และปวดหลังไหม
หลังก็มีบางครั้งที่ปวด
โอเค
ค่ะ
ตอนนี้มัน
แล้วก็ตาฟาง
ตาฟาง
ค่ะ
ผมใช้มือใช้เท้าได้หมดไหม
ได้ค่ะ
อ่ะขออนุญาตลงนะอ่ะเถิบไปหน่อยเถิบไปหน่อย
จ้ะ
ขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะพี่หมวยนะ
ค่ะค่ะ
ผมเสกให้นะ อ่ะทีนี้ เดินดูเดินดูซิพี่หมวยโล่งยัง
อานนท์
หายเจ็บหายปวดหรือยัง
อานนท์ อานนท์ ขอโทษด้วย
อ่ะเดินดู
เขาเขาไปทำงานได้ไหมแม่
อ่ะถ้ามันไม่เจ็บไม่ปวดเดินตรงเดินดีแล้วก็จบแล้วเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ตรงตาให้
ค่ะ
โล่งไหม
โล่ง
โล่งอ่ะตอนนี้พี่มองตรงตาบ้างนะ ลองมองไกลๆยืนตรงนี้นะมองไกลๆชัดไหม
ไม่ชัด
ตอนนี้มัวใช่ไหม
ค่ะ
มันเกิดจากอะไร คุณหมอเขาบอกเป็นอะไร
ไม่ได้ตรวจเลย
แต่ตอนนี้มัว
ค่ะมัว
อ่ะผมเอาเท้าวางตรงตาได้ไหม
นะ
อ่ะนอนเลยนอนนอนเลย
ยังนอน
นอน อ่ะตรงนี้ก็ได้มาอ่ะพี่หมวยมาใกล้ๆผมนะขออนุญาตเอาเอาช่วยช่วยเอาเนี่ยผมจะเอาตรงส้นเนี่ยวางตรงเบ้านะมาตรงนี้ อ่ะหลับตา เอามือจับหน่อยจับเท้าผมหน่อย เออจับให้เข้าเบ้าอ่ะ โอเค ตาเป็นฝ้าเป็นต้อ ตาเป็นฝ้าเป็นต้อ ตาซ้ายพี่หมวยอ่ะ เป็นต้อตาตาขวาเป็นฝ้า นี่เสกให้แล้วนะ นี่เขาเรียกอุทิศเจ้ากรรมนายเวร ช่วยฟรีนั่นแหละ ผมไม่ใช่หมอนะผมจะเสกให้อุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้
แม่น้องอนนท์
อ้าวพี่หมวยลุกเลย ลุกเลย มองไกลยืนตรงนี้แหละ มองไกล
ยังล้างอยู่
ดีขึ้นไหม
ล้าง
ดีกว่าเดิมไหม เอาให้ให้พลังมันเข้าไปก่อนนะยืนเฉยๆก่อน เออเดี๋ยวมันจะปรับเอง เออ เป็นยังไง ค่อยสว่างยัง
ยัง ยังฝ้าอยู่
ไปทำบุญให้เจ้ากรรมสักสองร้อยบาทนะวัดไหนก็ได้นะ
ค่ะ
อ้าวอธิษฐานดู
ค่ะ
อุทิศเจ้ากรรมนายเวรตอนนี้เราบอกเดี๋ยวจะไปทำบุญให้เจ้ากรรมสองร้อยบาท อ้าวพนมมือเดี๋ยวจะไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรสองร้อยบาทวัดไหนก็ได้ นะ อ้าวสาธุขอให้ตาดีเลย ให้ร่างกายดีทุกจุดเลย
เริ่มเห็นแล้ว
เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเจ้ากรรมเขาขวางตอนนี้เราเห็นยัง เห็นแล้วใช่ไหมสว่างไหม
สว่าง
สว่างกว่าเดิมเยอะไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ดูให้ดี มันจะโล่งขึ้นเรื่อยๆไหม
มองเห็นชัดกว่าเดิม
ชัดกว่าเดิมใช่ไหมชัดกว่าก่อนทำใช่ไหมเนี่ยเจ้ากรรมมันเขาขวางเราอยู่ เดี๋ยวเราไปทำบุญให้เขานะ
ค่ะ
เอาตอนนี้ สว่างอ่า ศูนย์ถึงร้อยนะสมมติศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยตาดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ดีขึ้นเจ็ดสิบ
อ่านี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ร่างกายที่ปวดตอนแรกศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบ
แปดสิบเห็นไหม
เบา
ชอบไหม อย่าลืมไปทำบุญสองร้อยนะวัดไหนก็ได้นะ
ค่ะจ้ะ ค่ะ
อ้าวโอเคครับ